ต้น แจงครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาเจอต้นแจงกำลังออกดอกนะครับ แจงนี้ก็เป็นพืชผักชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็จะใช้ดอกแจงเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ เอาไป ดองครับ ดองแล้วก็ทำเป็นผักดองเหมือนกับผักเสี้ยนดองเนี่ยครับ กินกับข้าวอร่อยมากครับ ฤดูกาลนี้กำลังออกดอกทีเดียวนะครับ แจงเนี่ยนอกจากจะเป็นผักอาหารแล้วก็ยังเป็นสมุนไพรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เขามีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรอะไรบ้างครับ นี่ต้นครับต้นค่อนข้างใหญ่นะฮะ นี่ครับ แล้วก็แจงเนี่ยเป็นไม้พุ่มที่สวยงามมากนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง แล้วตอนนี้โอ้โหกำลังออกดอกข้างบนยิ่งเห็นยิ่งออกดอก พุ่มขนาดกลางแล้วก็ใหญ่นะครับ สามารถอยู่ร่มเงาได้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณของแจงพร้อมกับ ดอกแจงสวยๆงามๆครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้แล้วนะครับวันนี้อาจารย์เช้าพาท่านไปพบกับสมุนไพรที่เรารู้จักกันมานานนะครับสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยเมื่อก่อนอยู่หัวไร่นาเป็นประจำนะครับวันนี้มาพบกับท่านก็จะให้ได้รู้จักครับนี่ครับที่เห็นนี้ก็คือดอกครับเป็นดอกออกสวยงามนะครับดอกและใบเห็นสวยงามกิ่งก้านจะออกสีคล้ำๆนิดหนึ่งครับช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่เขาออกดอกพอดีครับดอกไม้ชนิดนี้เมื่อก่อนนี้นะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราจะเก็บเวลาเขาออกดอกมาตุ่มๆบานๆอย่างนี้นะครับจะเก็บไปแล้วก็เอาไปดองเหมือนผักเสี้ยนครับแล้วก็เอามากินกับข้าวครับแล้วก็เอามากินกับข้าวก็มีผักหลายชนิดนะครับที่เอาไปดองแล้วก็ทำเป็นผักดองมากินกับข้าวได้นะครับต้นไม้ต้นนี้เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับขนาดกลางแต่ว่าพุ่มของเขานี่ค่อนข้างใหญ่ให้ร่มเงาได้เลยทีเดียวนะครับปัจจุบันนี้หาดูได้ยากแล้วนี้เรียกว่าต้นแจงครับต้นแจงเนี่ยเป็นได้ทั้งผักนะครับนอกจากจะเป็นผักแล้วก็ยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะครับ เราเห็นดอกเห็นใบเห็นพุ่มแล้วเรามาดูครับว่าเขามีสรรพคุณทางสมุนไพรอะไรบ้างนะครับรากของต้นแจงเนี่ยนะครับใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงกำลังครับเป็นยาบำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะนะครับลำต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงร่างกายได้ด้วยนะครับนะรากลำต้นนะครับ รากยังใช้เป็นยาแก้กระษัยนะครับอาการป่วยที่เกิดขึ้นจากหลายสาเหตุซึ่งทำให้ร่างกายซูบผอมปวดเมื่อยโลหิตจางอันนี้ รากของต้นแจงเนี่ยช่วยได้นะครับก็คือเอาไปต้มกินนะครับใช้1กำมือของผู้ป่วยแล้วก็ต้มเทน้ำพอท่วมนะครับก็ใช้ได้นะครับเปลือกของลำต้นนะฮะเปลือกก็ดีรากก็ดีแล้วก็ใบด้วยเนี่ยนะครับนำมาต้มน้ำเนี่ยเป็นยาแก้ดีซ่านดีซ่านก็คือนั่นแหละครับผอมแห้งแรงน้อยนะครับเอามาสามารถใช้ได้ยอดของแจงใบแจงเนี่ยใช้เป็นยาแก้ไข้ได้นะครับนะใช้เป็นยาแก้ไข้ลดไข้ตัวร้อนได้นะครับทั้งต้นของแจงนี่ใช้เป็นยาต้มแก้ไข้จับสั่นนะก็คือไข้ที่อาการหนักๆนะฮะไข้มาลาเรียก็ใช้ต้นแจงเนี่ยนะครับแก้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าเราเป็นอะไรแล้วก็ต้นแจงเนี่ยช่วยได้หลายสาเหตุเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำด้วยการเอาเปลือกหรือใบหรือกิ่งของต้นแจงเนี่ยนะครับ1กำมือไปต้มแล้วก็เอาน้ำมาดื่มนะครับยอดอ่อนผสมกับเกลือใช้รักษาโรครำมะนาดในปากได้นะอันนี้ยอดอ่อนนะยอดอ่อนของแจงซึ่งเป็นผักอยู่ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับยัง เปลือกของต้นแจงนะครับรากและก็ใบเนี่ยยังช่วยแก้อาการหน้ามืดตาฟางด้วยการใช้เปลือกรากแล้วก็ใบมาต้มกับน้ำแล้วก็ดื่มได้นะครับสรรพคุณของแจงยังมีอีกเยอะครับยอดอ่อนนำมาต้มใช้ล้างหน้าจะช่วยแก้ตาฟางได้เขาว่างั้นนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยทำแต่ว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรานะฮะหมอ ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้ทำอยู่แล้วนะครับแจงยังมีสรรพคุณเรื่องทำความสะอาดในช่องปากนะครับทำให้ ฟันขาว แล้วก็ดับกลิ่นปากได้ดีด้วยนะครับด้วยการเอาใบหรือว่ากิ่งเขาเนี่ยนะครับเอาไปต้มแล้วก็ใช้เป็นยาอมบ้วนปากได้นะครับยอดอ่อนผสมกับเกลือเนี่ยใช้แก้อาการปวดฟันได้นะครับยอดของแจงนะฮะเราเกลือโรยนิดหน่อยแล้วครับแล้วก็เอาไปอมนะฮะเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็อมเนี่ยใช้แก้ปวดฟันได้ช่วยรักษาฝีในคอได้นะครับแจงเนี่ยนะรากของแจงยังเป็นยาขับปัสสาวะได้นะเอาไปเข้ายากับชนิดอื่นก็ใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้นะครับแก้ดีพิการได้รากนำมาต้มเอาไออบแก้อาการบวมได้นะครับใบใช้เข้าลูกประคบเป็นยาแก้อาการฟกช้ำได้นะแจงเนี่ยนะครับช่วยแก้อาการปวดเมื่อยได้ด้วยครับลำต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปวดหลังครับลำต้นของแจงนะครับใบ สามารถนำมาใช้เป็นลูกประคบนะครับแก้อาการปวดเมื่อยได้นะครับก็เอาไปประกอบกับสมุนไพรชนิดอื่นๆนะครับที่ให้ร้อนเพราะว่าแจงเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ยาชนิดอื่นๆสมุนไพรชนิดอื่นทำงานนะครับที่สำคัญครับใบเนี่ยใช้ทำเป็นลูกประคบแก้อาการอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือใช้เปลือกไม้แล้วก็รากด้วยเนี่ยนำมาต้มอาบต้มกินนะครับแก้อัมพฤกษ์อัมพาตได้เช่นเดียวกันครับนี่คือสรรพคุณของต้นแจงครับวันนี้อาจารย์เช้า Channel นำมาเสนอให้กับท่านได้ก็เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเดี๋ยวพบกับสมุนไพรชนิดอื่นๆท่านอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเอาไว้นะครับเวลามีสมุนไพรชนิดใหม่ๆเกิดขึ้นท่านจะได้รู้ก่อนใครสวัสดีครับ